นายกย่องตรวจท่าอากาศยานสุวรรณภูมิดูระบบให้บริการช่วงเทศกาลสงกรานต์ นายกย่องตรวจท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแบบไม่แจ้งล่วงหน้าดูระบบให้บริการประชาชน นักท่องเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์ช่วงค่ำวันที่ 9 เมษายน 67 ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการคลังโพสต์รูปภาพลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อย และการทำงานของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิพร้อมข้อความระบุว่าครั้งที่ 3 ที่มาตรวจสุวรรณภูมิแบบไม่แจ้งล่วงหน้าครับมาดูระบบให้บริการประชาชนและนักท่องเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยรวมดีขึ้นมากตั้งแต่การจราจรเข้าออกสนามบินการเช็คอินแต่ละแถวจุดตรวจกระเป๋าด่านตรวจคนเข้าเมืองขาเข้าขาออกสายพานกระเป๋าด่านศุลกากร Waiting Area ขาเข้าตลอดจนความเป็นอยู่ของเจ้าหน้าที่ตม.ที่พักรอระหว่างกับผมตั้งเป้าให้เพิ่มเติมการเดินทางออกตั้งแต่เช็คอินจนออกด่านตม.และขาเข้าประเทศตั้งแต่ด่านตม.จนรับกระเป๋าขอให้ไม่เกิน 45-60 นาทีช่วงนี้การท่าให้เช็คอินเร็วขึ้นก่อนล่วงหน้าจาก 3 ชั่วโมงเป็น 4 ชั่วโมง และเพิ่มเจ้าหน้าที่ 2 เท่าในแต่ละกะพร้อมนำระบบ self check มาติดตั้งเพิ่มขึ้นเพื่อลดภาระตม.ทั้งขาเข้าและขาออกโดยไม่ให้กระทบกับความมั่นคงการท่ายังรับปากด้วยว่าจากนี้ระบบจะไม่ล่มอีกนอกจากนี้ยังมีการบริหารจัดการ traffic จุดต่างๆเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นได้อย่างคล่องตัวด้วยครับยังมีหลายจุดที่สามารถพัฒนาเพิ่มได้อีกผมให้ยกเครื่องระบบตรวจคนเข้าเมืองทั้งหมดระหว่างตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและการท่าเป็นระบบเดียวคือ Thailand Immigration System และขอความร่วมมือสายการบินให้ร่วมใช้ระบบเช็คอินด้วยตนเองร่วมกับระบบเช็คอินหน้าเคาน์เตอร์เนื่องจากปัจจุบันมีสายการบินที่ใช้ระบบ auto เพียง 28 สายการบินจากทั้งหมด 117 สายการบินครับ ชอก สาวตื่นมาชมพระอาทิตย์ขึ้นริมหาดแต่เจอศพชายไร้หัว สาวมาเที่ยวทะเลกับครอบครัวตื่นมาชมพระอาทิตย์ขึ้นริมหาดแต่เจอศพชายไร้หัวเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรหาดเจ้าสำราญอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีรับแจ้งเหตุพบศพผู้เสียชีวิตรอยน้ำมาติดที่ชายทะเลหมู่ 2 ต.หาดเจ้าสำราญอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีจึงนำกำลังเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณสวนภูมิทัศน์ชายหาดด้านทิศใต้พบศพผู้เสียชีวิตเป็นชายลอยมาติดที่โขดหินในสภาพสวมเสื้อยืดแขนยาวสีขาวกางเกงผ้าขายาวสีดำสภาพศพไม่มีศีรษะเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกสอบถามนางสาวเอ นามสมมติอายุ 37 ปีชาวจังหวัดนครราชสีมาบอกว่าตนและครอบครัวเดินทางมาท่องเที่ยวที่หาดเจ้าสำราญ และเข้าพักที่รีสอร์ทซึ่งอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ 5 เมตร เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตนได้ตื่นขึ้นมาชมพระอาทิตย์ที่ริมชายหาดหน้ารีสอร์ทและได้พบเห็นศพลอยอยู่ในน้ำใกล้ชายฝั่ง จึงรีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่เดินทางมาตรวจสอบดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นใคร ซึ่งจะได้ส่งศพไปยังสถาบันนิติเวชเพื่อหาสาเหตุการตายต่อไป